สวัสดีค่ะ ก็จะมาพบกับรายการใหม่แกะกล่องของมุกเองนะคะ ก็ชื่อรายการว่า Jet Ski Q&A นะคะ ก็คือเป็นการตอบคำถาม เกี่ยวกับเจ็ทสกีนะคะ ที่จากประสบการณ์ของมุกแล้วก็ที่บางคนมุกได้รับคำถามมา ถ้าใครอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับเจ็ทสกี ถ้ามุกหาข้อมูลให้ได้ หรือมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นบ้างนะคะ ก็จะมาตอบแล้วกันนะคะ แล้วก็พยายามจะไปหาข้อมูล หาคำตอบให้นะคะ คำถามแรกนะคะ ที่มุก list ไว้คร่าวๆแล้วกันสำหรับ EP แรกวันนี้นะคะ มาขับเจ็ทสกีได้ยังไง บางคนอาจจะทราบแล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ มุกก็ ที่มาขับเจ็ทสกี เพราะว่าจริงๆชอบขี่เจ็ทสกีตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็คือไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวตามชายหาดก็จะเช่าเจ็ทสกี ขับตั้งแต่เด็กๆเลย คุณพ่อคุณแม่ชอบขี่เจ็ทสกีนะคะ ได้รับการปลูกฝังมาคะก็คือตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยก็ ยังไม่เป็นเจ็ทสกีเป็นสกูตเตอร์เลยค่ะ มีเครื่องยนต์ข้างหลังแล้วก็มีเขาเรียกสกูตเตอร์ แบบ จำความได้ก็คุณแม่ก็ชอบขี่มากโดยเฉพาะคุณแม่นะ บางอย่างนะคะส่วนใหญ่ที่มุกก็จะพกสำหรับทริปที่เป็น one day trip แล้วก็ทริปค้างคืนเนี่ยที่พกไปเหมือนกันทุกครั้งก็เป็นพวก เชือกนี้ต้องมีทุกลำอยู่แล้ว กระติกน้ำ ตะขอเกี่ยวขยะมีดอันนี้คือจะติดไว้ในเรือเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึง ที่เป็นประโยชน์มากๆแทบจะได้ใช้ทุกทริปเลยคือตัว Jump Start นะคะมุกก็จะพกไว้ในรถเลย ถ้าเรือลำไหนมีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาตั้งแต่ยังไม่ออกทริปนะคะกำลังเอาเรือลงน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช้นะคะแล้วก็ ถ้าเจอลำหนึ่งมีปัญหาแล้วเราก็จะพกอันนั้นไปในทริป ด้วยแต่ถ้าเกิดมันไม่มีก็ทิ้งไว้ในรถได้เลยอะไรแบบนี้ค่ะ ชอบขี่ยี่ห้อไหนล่ะคะ จริงๆมุกก็เคยขี่มา2ยี่ห้อนะก็คือยามาฮ่า กับ Sea-Doo นะคะก็ ทุกคนก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่ามุกก็ เลือกซื้อ Sea-Doo นะคะเพราะว่า คือมุกว่า ข้อดีข้อเสียอะไรทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่สไตล์คนชอบมากกว่าคือมุกมองว่า Sea-Doo ก็อาจจะเหมาะกับการ touring เพราะว่าการเติมน้ำมันตำแหน่งของถังอ่ะมันง่ายแล้วก็ที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสะดวก ส่วนยามาฮ่ามุกก็มองว่าสิ่งที่เขาได้เปรียบกว่า Sea-Doo ก็คือมุกรู้สึกว่าเขานิ่มกว่า แบบ เหมือนขี่ทะเลก็ไม่ค่อยกระแทกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามุกก็จะชอบ เขาเรียกอะไรเบาะหรือการวางตำแหน่ง ของ Sea-Doo แบบว่า เบาะที่มันแคบ แบบมันจะแคบอย่างนี้กว่ายามาฮ่ามันก็จะออกกว้างๆ นะคะก็ มุกรู้สึกว่ามุกสามารถแบบหนีบเบาะได้กระชับ ล็อกตัวเองกับเบาะได้ดีกว่าถ้าเป็น Sea-Doo นะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบจริงๆค่ะเรื่องยี่ห้อก็ไม่ได้ เป็นอุปสรรคเที่ยวด้วยกันได้หมดนะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ได้ก็ตาม คือในประเทศไทยเราก็จะมี หรือ ระดับโลกเนี่ยหลักๆก็จะเป็น Sea-Doo ยามาฮ่าคาวาซากินะคะ ส่วนคาวาซากินี่มุกก็ได้ยินมาว่านิ่มเหมือนกันนะคะแต่ยังไม่เคยลองเหมือนกัน แต่อาจจะเขาว่ากินน้ำมันมากกว่าอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยลองนะคะ ถ้าถามว่าสรุปเลยการชอบยี่ห้อไหนก็คงต้องตอบว่า Sea-Doo นะเพราะเราก็ขับ Sea-Doo แล้วก็เหมือน หนึ่งชอบเรื่องความสะดวก ความประหยัดนี่ก็จากที่ออกทริปกับพี่ๆยามาฮ่าเหมือนกันนะก็ รู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมันอยู่ที่สไตล์การขับของแต่ละคนคือถ้าเราแบบ เลี้ยงรอบหน่อยดูรอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ขับประมาณ 5-6 พันรอบ 7,000 รอบบ้างอย่างเงี้ยก็ถือว่าประหยัดนะคะ แล้วก็ ไม่ได้กินน้ำมันมากโดยเฉพาะ เจ็ตสกี Sea-Doo ตั้งแต่ปี 2021 ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างจะประหยัดกว่า ปีก่อนหน้าแบบเห็นได้ชัดเลยจากประสบการณ์ที่มุกไปร่วมทริปหลายๆทริปนะคะแล้วก็ จบทริปแล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบเรื่องการกินน้ำมันกันเราจะพูดคุยกัน เสมอๆนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่คนมักจะถามบ่อยๆนะคะก็คือว่า จะซื้อ300ดี นี่มุกมองในแง่ของ Sea-Doo นะคะจะซื้อ300มี supercharge ดีหรือจะซื้อ170ไม่มี supercharge เอางี้แล้วกันว่ามันก็มีข้อดีข้อเสีย ที่ แตกต่างกันนะ สำหรับมุกมองว่า170เนี่ย การดูแลรักษามันไม่เยอะเท่ากับ300ที่มีแล้ว supercharge นะคะ อันนี้คือข้อดีอีก170เรื่องการประหยัด คือถ้าขี่ทะเลเนี่ยมุกว่าเขาประหยัดกว่า300เพราะว่าขี่ทะเลเราไม่ได้ใช้รอบสูงไม่ได้ใช้ความเร็วสูงแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นรุ่น Fish Pro นะคะของ Sea-Doo แล้วมันก็จะยิ่งนิ่ม ทำไมมุกถึงซื้อ300ไม่ซื้อ170คือมุกแนะนำเลยถ้า คุณยังไม่เคยมีเจ็ตสกีมาก่อนซื้อลำแรกมุกแนะนำให้ไปสุดไปเลย300ไปเลย คือจะได้ไม่ต้องคาใจนะว่า เฮ้ยมันช้าไปไหมอะไรเงี้ยคือมุกมองว่า300มันก็ได้ทั้งแม่น้ำทั้งทะเลนะแล้วก็ ถ้าขี่เราอยากเร็วมันก็ได้อยู่ ใช่ไหมคะแต่ ถ้าขี่แบบ170ไม่มีซุปแต่คุณกำมิดตลอดทางกับขี่300แต่คุณขับประมาณ70 80 90บ้างอะไรอย่างเงี้ย ตลอดทาง กินน้ำมันเนี่ยพอกันเลยนะคะเท่ากันเลยแต่ว่าความมันคุณถ้าคุณทางเรียบคุณก็ อ่ะเร่งปื๊ด300แบบขี่แม่น้ำขี่เขื่อนอะไรอย่างเงี้ย เจอทางเรียบมันก็มันกว่ามันเร็วกว่าแบบบางที170บางทีเรากำมิดแล้วมันก็อยู่แค่นั้นอะอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีเสียงน้องหมานิดนึงนะ มุกก็เลยมองว่าสำหรับเจ็ตสกี ของใครที่เป็นซื้อลำแรกเนี่ยอยากจะเชียร์300นะเพราะว่า เครื่องแรงไม่คาใจเราลองแล้วแต่ถ้าเกิดคุณลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกินความจำเป็น ลำต่อไปคุณสามารถซื้อ170ไม่มี supercharge ได้ก็คือเรื่อง maintenance นะถูกกว่าแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับมี IDF หรือไม่มี IDF ดีบางคนเขาก็กลัว ว่า IDF เนี่ยมันจะพังไหมมีระบบการเสียตังค์เยอะไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเสียขึ้นมาอะไรเงี้ย IDF มันก็คือเหมือน คุณก็เพิ่ม ค่าใช้จ่ายการดูแลเรื่อง IDF ไประดับหนึ่งแต่ข้อดีของมันมากๆเลยสิ่งที่ทำให้มุกเนี่ย เปลี่ยนมาขับ300เพราะว่า มุกต้องการระบบ IDF เนี่ยแหละค่ะเอาไว้แบบ พ่นขยะออกคือจริงๆนะคือแบบ อย่างน้อยๆเลยอ่ะมันช่วยเราได้เยอะมากในหลายๆเหตุการณ์ คือ อันดับแรกเราช่วยเหลือตัวเองก่อนเบื้องต้นไม่ได้จริงๆค่อยแบบต้องพลิกเรือต้องอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งแต่มุกขับมาปี 2021 นะเจ็ตสกีมุกเป็น Sea-Doo 300 Limited ปี 2021 นะ เพิ่งปีเนี้ย 2023 ครั้งแรกที่ IDF เอาไม่ออกเอาขยะไม่ออกก็คือ มุกติด กระสอบมัดปมอันนี้คือไม่ออกจริงๆ คือมันทำสตาร์ทปุ๊บเรือถอยหลังเลยมันเดินหน้าไม่ได้ใส่คันเร่งเรือยังถอยหลังเลย อันนั้นคือแบบโหหนักหนักจริงๆ ทำไม มุกถึงชอบขี่เจ็ตสกีเพราะอะไรใช่ไหมคะ อันดับแรกก็เลยก็คือหนึ่งมันเหมือนปลดปล่อยนะอยู่กับตัวเองมีสมาธิมากๆเลย มันนิ่งอ่ะแล้วก็ บางทีก็ชิลมากบางจังหวะก็ชิลมาก แต่ จังหวะที่แบบ ต้องมีสมาธิเหนื่อยมากก็มีเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้กับเมื่อก่อนอะ คือมุกรู้สึกได้เลยว่า ไม่ค่อยมีแรงคือขี่ไกลๆอ่ะมุกท้ายๆมุก แรกๆก็จะนำนะแต่พอท้ายๆนี่ไม่ไหวละยิ่งถ้าแบบมีคลื่นอะไรนะ คลื่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมุกก็ขี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สมัยก่อนก็จะขี่คลื่นใหญ่ๆได้ดีนะ แต่เดี๋ยวนี้แบบเจ็บหลัง อะไรอย่างเงี้ยมุกก็เลยแบบมีปัญหาที่หลัง มุกก็เลยไม่ชอบที่จะขี่แบบมี คลื่นใหญ่มากๆและมุกก็จะดูสภาพอากาศถ้าเป็นออกทะเลนะก็จะดูคลื่นลม ก่อนออกก็มีการปรับทริปปรับวางแผนอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็ มีความสุขมากๆขี่อย่างน้อยเดือนละครั้งสองครั้งเนี่ยแบบโหแฮปปี้เลย แล้วก็ เหมือน ชอบที่จะ หาเส้นทางใหม่ๆวางเส้นทาง แล้วก็ศึกษาอุปกรณ์นู่นนี่นั่น แต่งเรือไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนงานอดิเรกที่ดีมีความสุขดีค่ะ สำหรับมุกนะที่ขี่เจ็ตสกีนะคือหนึ่งกินง่ายขึ้น กินอาหารเป็นได้มากขึ้น กินเผ็ดได้ดีขึ้น กินอาหารแบบหลากหลายมากขึ้นคือสมัยก่อนไปออกทริปเนี่ยแทบจะกินแต่ข้าวไข่เจียวเลย ก็จะกินยากแต่หลังๆก็คือสามารถลองกินนู่นกินนี่ กิน เหมือนอะไรอะแบบเวลาไปใต้เนี่ย กลายเป็นชอบอะไรแกงปูใบชะพูไปเลยค่ะซึ่งปกติเนี่ยไม่ทานอะไรแบบนี้เลย แล้วก็ ทานเผ็ดได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จากที่ทานไม่ได้เลยนะ กินอยู่ง่ายขึ้น นอนไม่มีแอร์ก็นอนได้แต่หลังๆก็เริ่มเอ้ยมีแอร์ก็ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้นอนหลับ แต่ว่าบางที่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็นอนได้ ข้อเสียนะคะของการขี่เจ็ตสกีน่าจะแบบใช้ตังค์เยอะมากกว่าก็คือ เหมือน แต่ได้ใช้ตังค์น้อยกว่าเที่ยวต่างประเทศนะแต่ว่า ต่อทริปค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยบางทริปก็ใช้ไม่เยอะบางทริปก็ใช้เยอะ แต่โดยรวมก็คือเป็นการท่องเที่ยวที่ใช้ตังค์พอสมควร แต่มุกก็มองว่า คนขี่เจ็ตสกีเนี่ยส่วนใหญ่ชอบอุดหนุนชาวบ้านนะคะ เหมือนมีชาวบ้านมาขายอะไรเขาก็ส่วนใหญ่ที่มุกเห็นนะเขาก็จะซื้ออุดหนุน คนท้องถิ่นเยอะพอสมควร ถือว่าเป็นกลุ่ม ในส่วนตัวมุกมองนะถ้าเราไม่ได้ขี่รบกวนอะไรใครก็มองว่า เหมือนเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว อย่างตอนโควิดเนี่ยแบบ ค่าใช้จ่ายการใช้จ่ายเนี่ยคือ จ่ายง่ายก็คือเหมือนแบบกินเต็มที่อะไรแล้วเรามาหารกันส่วนใหญ่คนขี่เจ็ตสกีก็คือ หารเท่าใช่ป่ะคะเวลาเราทานอะไร ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สนุกดีตรงนี้ก็คือเหมือนแบบมุกว่าก็อุดหนุนชาวบ้านด้วยอุดหนุนผู้ประกอบการหลายๆที่ด้วย แต่ก็เวลามันก็อาจจะมีดราม่าบ้างคือแบบว่า ถ้าเราไปขี่รบกวน สร้างคลื่นสมมุติเราไป มีกระชงกระชังปลาเราก็ อาจจะขี่ในแบบว่า ชะลอหน่อยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างสมมุติถ้าเราขี่แม่น้ำแล้วสองข้างทางมีกระชังปลาเนี่ยพยายามขี่เป็นแถวเรียงหนึ่งไปเลยถ้า เราขี่คู่ลำนี้บ้างลำนี้บ้างหนึ่งข้อเสียเลยการขี่แบบเดี๋ยวลำนี้ซ้ายลำนี้ขวาเนี่ยในการขี่แม่น้ำแคบๆนะ มันก็จะทำให้ลำหลังเนี่ยตามคนตามไม่ชอบหรอกไม่มีใครชอบหรอกถ้าเกิดมีใครอยู่ข้างหน้า ตีคู่กันไปหรือ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวสามลำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันจะสร้างคลื่นมั่ว เราก็จะอ่านลายไม่ถูกโดยเฉพาะถ้าเป็นแม่น้ำที่มันมีโขดหินมันจะเกิดโอกาสเกิดอุบัติเหตุ ขึ้นได้ง่ายนะคะก็คือแบบ เอาง่ายๆมีโอกาสเรือแตกได้สมมุติว่า ลำหน้าแล้วเราไม่ขี่แถวเรียงหนึ่งเนี่ยคือผู้นำเนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนเสี่ยงคนแรกอยู่แล้วถูกไหมคะ ถ้าเราขี่เรียงหนึ่งปุ๊บคนตามอ่ะถ้าตามลายน้ำไปเนี่ยไม่โดน แน่ถ้าลำหน้าโดนหินเราก็ต้องรู้แล้วถูกป่ะคะ ไอคนตามเขาก็จะปลอดภัย แล้วก็แต่ถ้าเกิดคนตาม มีเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวามาข้างๆปุ๊บ คราวนี้ลายน้ำเริ่มมั่วแล้วเดี๋ยวคนนี้ก็ออกหลงลายน้ำไปเนี่ยโอ้ก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสมมติลำนี้เจอโขด ผ่านไปแล้วพอลำหลังมาเจอโขดหินอะไรแบบอาจจะไม่รู้มีโอกาสเกิดมากเลยโดยเฉพาะแบบ แม่น้ำสาย กาญจนบุรีเนี่ย คือมีโอกาสที่จะเจอหินได้นะ จะเรือแตกได้ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เหมือนกันในการขี่ในแม่น้ำ ก็อยากจะให้ขี่ ตามที่ผู้นำเขาบอกถ้าเขาบอกว่า ตรงนี้นะแถวเรียงหนึ่งนะตรงนี้ขี่ช้าๆนะหรือง่ายๆเลยเราเจอเรือชาวบ้านเนี่ย เราต้องเห็นใจเขาด้วยเจอเรือชาวบ้าน พายผ่านมาขับผ่านมาหรือ เรือที่จอดเฉยๆไม่มีคนเหมือนกันนะคะ จอดริมคลองอย่างเงี้ย ถ้าเราขี่เร็วน้ำเข้าเรือเรือเขาก็จมได้เหมือนกัน เจอก็ทักทายเขาหน่อยขออนุญาต สวัสดีเขาบ้างแบบ สมมติถ้าเราสร้างคลื่นก็ขออภัยเขานิดนึง บางจุดนี่ถ้าแบบเขาเรียกจุดล่อแหลมที่มันจะสร้างผลกระทบหรือเขาเป็นเรือพายโดยเฉพาะเรือพายเนี่ย เดินเบาได้เดินเบาไปเลยค่ะแบบบางทีมุกก็เข้าคลองนะอยากไปบ้างอะ แทบไม่กดคันเร่งเลยแบบปล่อยมือขับมือเดียวจับแฮนด์ซ้ายเลยไม่ต้อง ใส่คันเร่งเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะฝากตรงนี้นิดนึง สำหรับคำถามที่บอกว่าน้ำมันเติมแก๊สโซฮอล์หรือเติมเบนซิน 95 นะคะดีกว่ากันคือส่วนใหญ่มุกก็จะเติมเบนซิน 95 นะคะแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็เติมแก๊สโซฮอล์ได้นะคะแล้วก็ พยายามมุกก็พยายามใช้ให้หมดนะคะแล้วก็กลับมาก็เติมเบนซินทับเข้าไปดูมุกเคยดูในถัง แกลลอนน้ำมันนะคะที่ใส่แก๊สโซฮอล์เนี่ย แล้วเราไม่ ได้ใช้มันนานๆใช่ไหม ก็จะเห็นเลยว่าเป็นยางเหนียวๆแล้วก็เริ่มดำ มุกก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะใช้เบนซินมากกว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่ดีถ้าเป็นเรือ รุ่นใหม่ๆนะก็ประมาณ50 ชั่วโมงนะตามที่ คู่มือ บอกนะคะ ปีใหม่ๆปี 2020 21 เนี่ยรู้สึกว่าในคู่มือนะเขาจะบอกว่า50 ชั่วโมงเปลี่ยน นะคะแต่สำหรับตัวมุกนะมุกจะคอยเช็คสม่ำเสมอคือถ้าดำมุกเปลี่ยนแล้ว มุกรู้สึกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ้าดำแล้วเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มุกว่ามันยังไงก็ สบายใจสำหรับตัวเองคืออย่าไปมองที่ชั่วโมง หรือว่าบางทีคุณไม่ได้ขับเลยขับน้อยขับปีนึงใช้20 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ก็ควรเปลี่ยนมุกก็มองว่า6 เดือนก็เปลี่ยนก็ได้หรือว่า ปีนึง ก็พอมาขับก่อนขับก็เปลี่ยนอีกทีก็ได้นะเพราะว่า ถ้าไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยมันก็จะ น่าทำให้เครื่องยนต์เรา สึกหรอเร็วมีปัญหาเร็วอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะกระจายไปจุดอื่นๆก็ได้ ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ EP หน้านะคะอย่าลืมฝากคำถามไว้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ